We're really excited about getting this game into players' hands and letting them experience this massive world.
A main cornerstone of D four is Play Your Way. As a player continues to advance through the story and into the endgame, they'll unlock a ton of brand new activities that provide meaningful progression, no matter their playstyle.
ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ myrogaming เรื่องเรียนเรื่องเล่นเรื่องเดียวกันกันอีกครั้งนะครับวันนี้นะครับก็มาพบกับนัทอีกเช่นเคยนะครับวันนี้นะครับนัทก็จะมาเหมือนกับรีวิวแล้วก็เหมือนกับพูดถึงคลิป Diablo สี่ Endgame นะครับที่ทาง Blizzard ได้ปล่อยเมื่อประมาณ สองถึงสาม วันที่แล้วนะครับซึ่งคลิปเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นคลิปที่ controversial มากเลยนะครับ controversial คืออะไรก็คือเหมือนกับมีความเห็นไปทั้งทั้งดีและทั้งไม่ดีนะครับซึ่งถูกดีเบตซึ่งถูกการพูดถึงเป็นที่มากหลายใน Diablo สี่ Community หรือ Diablo Community นั่นเองครับซึ่งคลิปนี้นะครับเรียกได้ว่าเป็นคลิปที่มีทั้ง like และ unlike เนี่ยเท่ากันมากๆเลยนะครับณตอนนี้นะครับที่นัดอัดคลิปนะ unlike มากกว่าไลค์อีกนะครับซึ่ง unlike อยู่ที่ประมาณ หมื่นสามพัน กว่า unlike แล้วนะครับส่วนไลค์นะครับอยู่ที่ประมาณ หมื่นหนึ่งพัน แค่นั้นเองนะครับซึ่งแสดงให้เห็นว่า community ของ Diablo เนี่ยทั้งตัวจริงและตัวปลอมนะครับไม่ชอบคลิปนี้เป็นอย่างมากนะครับว่าไม่ชอบคลิปนี้คืออะไรคือไม่ชอบเกี่ยวกับตัว Endgame ที่ทาง Blizzard ปล่อยออกมานะตัว Endgame ของ Diablo สี่ ที่ Blizzard ได้ปล่อยออกมานั่นเองครับโดยหลักๆแล้วนะครับจากที่นัดดูเนื้อหาคร่าวๆแล้วนะน่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของ Paragon Skill Point ก็คือเป็นโจ๊กที่เขาพูดถึงว่าเอ้ย Paragon Skill Point หรือว่า Paragon Point ให้เหมือนกับ Stat บวกห้าหรือ Damage บวกสิบเจ็ด ก็คือ Druid แบบ skill ดูดๆนั่นเองครับก็คือเป็น tooltip ที่พลาดไปในช่วง beta นั่นเองครับซึ่งซึ่งทำให้เกิดเป็นมีมขึ้นใน community นั่นเองนะครับอ่ะแต่วันนี้นะครับนัดไม่ขอแบบเหมือนกับพูดถึงลงลึกเกี่ยวกับว่ารายละเอียดของ Endgame ของ Diablo เป็นยังไงเพราะนัดโดยส่วนตัวแล้วนัดไม่เคยเล่น Diablo สี่ หรือว่า Diablo สอง Diablo สาม Diablo แบบอะไรก็แล้วแต่นะครับอย่างจริงจังใน Endgame นะนัดเพิ่งได้มาเล่น Diablo สี่ เป็นครั้งแรกของเกมของแฟรนไชส์ Diablo เลยนั่นเองนะครับอ่ะแต่วันนี้นะครับเรามาพูดถึงเกี่ยวกับ Endgame คร่าวๆที่เราได้ดูเกี่ยวกับเหมือนกับคลิปที่ทาง Blizzard ได้ออกมาแล้วนะครับสำหรับ description นะครับลิงก์ในลิงก์นะครับนัดจะเอาไว้ใน description แล้วก็ในคอมเมนต์นั่นเองเพื่อนๆสามารถคลิกเข้าไปดูได้เลยนะครับอ่ะก่อนอื่นนะครับนัดขอกำลังใจนะครับเป็นไลค์หกไลค์จากเพื่อนๆหน่อยนะครับเพื่อให้เหมือนกับช่องนี้เติบโตนะครับแล้วก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับชอบคอนเทนต์เกี่ยวกับเกม Diablo เอ อาร์ พี จี MMORPG แล้วก็เกมเก็บเลเวลต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นคอนโซล พี ซี แล้วก็มือถือนะครับ สามารถกด subscribe ให้นัด myrogaming ได้นะครับอ่ะไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับ เราเข้าไปที่เนื้อหากันเลยดีกว่านะครับ ซึ่งวันนี้นะครับนัดจะเอาคลิปคลิปหนึ่งนะครับจากบน YouTube นะครับมาให้เพื่อนๆดูนะครับ ซึ่ง คลิปคลิปนี้ซึ่งถือว่าทำออกมาได้ดีมากๆนะครับอ่ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวนะเปิดให้ดูนะครับเพื่อนๆจะได้อ่ะเห็นนะครับอ่ะซึ่งคลิปคลิปนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวนะเอาไว้ตรงนี้ดีกว่าซึ่งคลิปคลิปนี้นะครับมาจากบนมามาจากมาจาก YouTube นะครับซึ่งสรุปออกมาได้ดีนะครับซึ่งเรียกซึ่งชื่อว่า Matthias the Gamer นั่นเองนะครับซึ่งนัดได้ขออนุญาตในการทำคลิปนี้มารีวิวในช่องนี้แล้วด้วยนั่นเองนะเพราะนัดได้ติดต่อเข้าไปส่วนตัวแล้วนะอ่ะก่อนอื่นนะครับเราจะเริ่มต้นจากการเหมือนกับอ่าเขาเรียกว่าอะไรก่อนอื่นเราไปดูเหมือนกับ progression เกี่ยวกับ end game ของทางเหมือนกับ Blizzard ที่เขาได้เริ่มต้นดีกว่านะครับอ่ะเดี๋ยวนะจะเปิดคลิปไปแล้วเพื่อนๆก็ดูตามไปแล้วกันนะครับว่ามันมีอะไรบ้างนะครับอ่ะเดี๋ยวนะจะลดตัวเองลงมาเนาะเพื่อให้เพื่อนๆได้เห็นภาพชัดขึ้นนะครับอ่ะเริ่มเลย
Summarize the information about the Diablo four endgame gameplay. You basically play through the campaign, then you get information about the Diablo.
อ่ะคือพูดง่ายๆนะครับถ้าเราดูจากเหมือนกับภาพข้างบนนี้นะครับทางคุณมาติอัสได้เหมือนกับพูดถึงไปนะครับเราจะได้เล่นเหมือนกับซึ่งเราจะเริ่มต้นจากการเล่นแคมเปญแคมเปญเพื่อนๆได้ลองอยู่แล้วนะครับใน beta นะครับแคมเปญหรือว่าเนื้อเรื่องนั่นเองนะครับและสิ่งแรกที่เราทำก็คือจบแคมเปญและหลังจากนั้นเราจะไปที่ Capstone Dungeon Capstone Dungeon เพื่อนๆอาจจะไม่เข้าใจนั่นก็คือ Cathedral of Light Capstone Dungeon นั่นเองนะครับซึ่งเรายังไม่สามารถที่จะเข้าไปเล่นได้ใน beta นะครับมันจะเหมือนกับมีกำแพง Invisible Wall อยู่ให้เพื่อนๆไม่สามารถที่จะเข้าไปได้นั่นเองซึ่งมันจะอยู่ช่วงเลเวลประมาณ สามสิบ โซนเลเวลประมาณ สามสิบ นั่นเองนะครับซึ่งประวัติคร่าวๆของ dungeon นี้ก็คือ Inarius เนี่ยได้สร้างวิหารนี้ขึ้นมาเพื่อให้เหมือนกับผู้คนบน Sanctuary เนี่ยได้สักการะบูชาตนเองนั่นเองนะครับซึ่งเราก็ต้องรอดูต่อไปนะครับว่ามันเป็นยังไงแต่คือพูดง่ายมันก็คือเหมือนกับ quest หลักที่เราได้เข้าไปผจญภัยนั่นเองครับแต่อันนั้นไม่ใช่จุดสำคัญของทาง dungeon นี้นะครับจุดหลักของ dungeon Capstone Dungeon นี้คืออะไรจุดหลักของ Capstone Dungeon นี้คือเพื่อเป็นการปลดล็อกเพื่อเป็นการปลดล็อก World ทรีนั่นเองนะครับ World Tier ทรีนั่นเองนะครับ World Tier ทรีคืออะไรอ่ะเดี๋ยวนะเปิดให้ดูนะครับสำหรับ World Tier ทรีนะครับก็คืออันนี้นะครับเป็นเหมือนกับอ่าเหมือน progression นะครับถ้าเพื่อนๆเริ่มเล่นนะครับเพื่อนๆจะเห็นใช่ไหมครับว่า select difficulty ของเกมเนี่ยจะเป็น Adventurer Veteran แล้วก็ Nightmare นั่นเองซึ่งตอน beta เราเล่นได้แค่ถึง Veteran นั่นเองนะครับซึ่ง Monster มันจะเก่งขึ้นแต่เราก็ได้ Gold แล้วก็ได้ อี เอ็กซ์ พี เพิ่มขึ้นด้วยซึ่งการที่เราจะเล่น End Game จริงๆของทาง Diablo ได้เราจำเป็นที่จะต้องเล่นไปสู่ World Tier ทรีก็คือเป็น Nightmare นั่นเองนะครับซึ่งมันจะทำให้ทุกๆอย่างในเกมยากขึ้นไม่ว่าจะเป็น Open World รวมไปถึงใน dungeon นั่นเองนะครับอ่ะโอเคต่อนะครับหลังจากนั้นนะครับพอเราปลดล็อกแล้วเราก็ไปเลือกกับ World Tier ไอ้ World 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 Tier เป็น Tier ทรีนั่นเองก็คือเป็น Nightmare Difficulty นั่นเองครับซึ่งเราจะสามารถเข้า dungeon ได้นะครับ dungeon ครับแบ่งออกเป็น สอง ประเภทหลักๆด้วยกันนะครับก็คือหนึ่งนะครับประเภทแรกนะครับคือ Regular Dungeon สอง คือ Nightmare Dungeon นะครับอ่ะเรามาดูเกี่ยวกับ Regular Dungeon ดีกว่า Regular Dungeon เนี่ยเพื่อนๆได้เหมือนกับ Experience ไปแล้วนะครับ ในเหมือนกับ beta นั่นเองแล้วจะเปิดให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงก็คือเหมือนกับเพื่อนๆเข้าไปนะครับก็จะเป็นภาพอย่างนี้นะครับเพื่อนๆจะเห็นใช่ไหมครับเวลาเราเข้าไปเล่นเนี่ยเราจะเห็นว่ามันจะ drop aspect แล้วก็เข้าไปเพื่อเอาของฆ่า elite เพื่อเอ่อเพื่อฟาร์ม legendary item ในช่วง beta นั่นเองครับอันนี้ก็คือเป็น dungeon level แบบธรรมดาเพื่อนๆสามารถที่จะเข้าได้ตอนไหนก็ได้นั่นเองนะครับผมอ่ะ และสิ่งที่ต่างแตกต่างไปจาก beta แล้วก็ end game นะครับที่นัดอยากจะบอกก็คือใน beta นะครับมันแต่ละ dungeon เราจะเห็นเลยว่า dungeon นี้ drop aspect นั้น drop aspect นี้ aspect ก็คือเหมือนกับเป็นเหมือนกับเป็นเขาเรียกว่าตาเหรียญที่เพิ่มความสามารถให้กับคลาสและ skill นั้นๆ นั่นเองครับ อย่างเช่น dungeon Dead Man Drake นะครับก็คือจะ drop ของ Sorcerer Only นะครับก็คือหมายถึงว่าถ้าสมมติเพื่อนมันเป็นคลาสอื่นเพื่อนมันลงไปฆ่าลงไป drop เพื่อนๆก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะได้ของตัวเองก็คือมันจะ drop แต่ของนักเวทนั่นเองครับแต่ณตอนเปิดจริงแล้วก็ end game จริงของ Diablo สี่ นะครับ มันจะสุ่ม drop นั่นเองนะครับพูดง่ายๆไม่ว่าเพื่อนๆจะเป็นคลาสอะไรเล่นอะไร เพื่อนๆสามารถที่จะลง dungeon พวกนี้และมีโอกาสที่จะได้ของคลาสตัวเองและของคลาสอื่นๆด้วยนะครับนั้นไม่รู้ว่า อาร์ เอ็น จี มันมีการลดเหมือนกับมันจะ drop แค่คลาสของตัวเองหรือเปล่านะครับ อย่างนี้ต้องรอดูนั่นเองนะครับ และเราไม่ทราบเหมือนกันนะครับว่าเหมือน aspect ที่ drop เนี่ยมันจะ drop เหมือนกับจาก Elite Monster เท่านั้น drop จากบอสเท่านั้นหรือว่ามอนกีกี้ทั่วไปใน dungeon ก็ drop นั่นเองนะครับอ่านี่ก็คือเป็นเหมือนกับเป็น normal dungeon นั่นเองนะครับอ่ะเรามาดูเกี่ยวกับเรื่อง Nightmare Dungeon ก็คือเป็น dungeon อันที่ สอง ต่อจาก normal dungeon นั่นเองครับหรือ regular dungeon นะครับสำหรับ Nightmare Dungeon นะครับเพื่อนๆจะสามารถเข้าไปได้ยังไงนะครับ access ได้ยังไงก็คือ หนึ่ง เพื่อนๆจำเป็นที่จะต้องเคลียร์ dungeon regular dungeon ก่อนนะครับหลังจากนั้นนะครับเพื่อนๆเข้าไปใช่ไหมครับ เหมือนเข้าไปดันเดิมอ่ะก่อนที่จะเข้ามันจะมีภาพอย่างนี้อ่ะเดี๋ยวนะเปิดให้ดูนะครับตามลิงก์
All of them fixed have a, a drop chance of an aspect in there's Nightmare Dungeons, which lets you
ที่เขา อ่ะก็คือจากที่เพื่อนๆเห็นในภาพใช่ไหมครับ Regular Dungeon ก็คือจะเป็นเหมือนกับประตูทั่วไปเลยนะครับ แต่ถ้า Nightmare Dungeon นะครับ มันจะมีเหมือนออร่าสีแดงๆขึ้นมานั่นเอง มันเป็นการเหมือนกับบอกว่าเฮ้ยเนี่ย dungeon เนี่ยมีของที่ดี drop อยู่นะ และ monster โหดขึ้นนั่นเอง และมี afflict ต่างๆ ที่ทำให้เพื่อนๆ เหมือนกับรู้สึกเหมือนกับท้าทาย แล้วก็มีแบบท้าทายมากขึ้นในการที่จะลง dungeon นี้นะครับ ซึ่ง Nightmare Sigil หรือว่าเป็นออร่า Nightmare ที่อยู่หน้า dungeon เนี่ยจะสุ่มตาม map นั่นเองครับ และจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อเพื่อนๆเคลียร์ dungeon นั้นๆแล้วในครั้งที่ สอง ครั้งที่ สาม นั่นเอง ถ้าเพื่อนๆยังไม่เคยเคลียร์ dungeon นั้นนะครับ Nightmare Dungeon จะไม่โผล่ขึ้นมานั่นเองนะครับ พูดง่ายๆก็คือเหมือนกับแทบจะบังคับให้เราเหมือนกับลง dungeon ให้หมดเลยนั่นเองครับ และหลังจากนั้นเพื่อนๆจะเหมือนกับ unlock Nightmare Dungeon ในดันนั้นๆนั่นเองนะครับ ซึ่ง Nightmare Dungeon คืออะไรนะครับสำหรับ Nightmare Dungeon นะครับ ทางคลิปเนี่ยเขาได้เหมือนกับพูดคร่าวๆแล้วนะครับสำหรับ Nightmare Dungeon นะครับ เพื่อนๆน่าจะสังเกตเห็นว่ามันจะยากกว่าอันนี้รู้อยู่แล้วนะครับ ซึ่งจะมี Objective ให้เราทำเยอะกว่า มี Elite Monster เยอะขึ้น มี Monster อาจจะเยอะขึ้น รวมถึง Afflict นะครับ เพื่อนๆอาจ เพื่อนๆ คนไหนที่ยังไม่เคยเล่น Diablo หรือ World of Warcraft เพื่อนๆอาจจะไม่เข้าใจคำว่า Afflict นะครับ Afflict ก็คือ อ่า monster ธรรมดาเนี่ยมันจะมี skill เพิ่มขึ้น หรือว่า skill แรงขึ้น มี skill ที่หลากหลายเพิ่มขึ้น map จะมี puzzle หรือมี skill หรือมีสิ่งกีดขวาง หรือมีเหมือนอะไรที่ทำให้เพื่อนๆเล่น dungeon นั้นได้ยากขึ้น แต่ก็เพิ่มความท้าทายขึ้น อย่างเช่น อาจจะมี debuff ที่ทำให้เราเหมือนกับเดินช้าลง นู่นนี่นั่น monster มี portal ออกมา Butcher ตีแรงขึ้นนู่นนี่นั่น อันนี้ก็ต้องรอดูนะครับว่าเขาจะมี affix อะไรบ้าง randomization ของทาง Diablo สี่ จะเป็นยังไง อันนี้ต้องรอดูเลยนั่นเองนะครับอ่ะอันนี้ก็ถือว่าจบไปแล้วสำหรับ dungeon สองอย่างก็คือเป็น regular dungeon แล้วก็เป็นเหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็น Nightmare Dungeon นะครับอ่ะเรามาดูอันต่อไปนะครับ อันต่อไป Tree of Bounties หรือว่า Tree of Whisper นั่นเองนะ Tree of Whisper เนี่ยพูดง่ายๆก็คือ เหมือนกับเป็นเหมือนกับแหล่งหาของง่ายๆของเราอีกอย่างหนึ่งนะหาของหาโกหา อี เอ็กซ์ พี ตาม map ทั่วไป ซึ่งมันจะเหมือนกระจายอยู่ทั่ว map เลยนั่นเองนะครับซึ่งถ้าพูดง่ายๆก็คือเหมือนกับเป็นต้นไม้แดงๆนั่นเองใน map ตามนี้นะ ซึ่งจะทำให้เหมือนกับให้ quest ค่าหัวของเรานั่นเองก็คือให้เราเลือกว่าเราอยากจะได้ item อะไรนู่นนี่นั่นได้เงินได้โกได้อะไรแล้วแต่เพื่อนๆนะครับและทำให้เราเหมือนกับล่านู่นนี่นั่นมาเพื่อแลกของรางวัลนั่นเองนะเมื่อเราแลกเมื่อเราล่าเสร็จแล้วนั่นเองนะครับอันนี้ก็คือเหมือนกับเป็น Tree of Bounty ง่ายๆนะครับอ่าซึ่งในคลิปเนี่ยเขายังได้อธิบายอีกว่ามันเหมือนเป็นการ copy paste copy paste ของทางเหมือนกับเมืองของทาง Diablo สามนะครับมาไว้ในแต่ละจุดนั่นเองนะครับอ่าคือภาพ location ก็จะเป็นภาพตามบนนี้นะครับและเขายังได้อธิบายเพิ่มอีกว่ามันเหมือนเป็นการทำให้เหมือนกับ Open World ใน Diablo สี่เนี่ยมีความสำคัญเพิ่มขึ้น และทำให้เราสามารถใช้เมาส์ได้แบบเหมือนกับให้ความสำคัญในการใช้เมาส์ของเรานั่นเองนะครับ แต่นั้นไม่รู้ว่ามันสามารถที่จะ warp ได้ไหมถ้า warp ได้มันก็ easy เนาะมันก็ไม่จำเป็นต้องใช้เมาส์แต่บางทีเราอาจจะต้องใช้เมาส์เพื่อเดินทางนั่นเองนะครับ เพราะว่าเวลาเราใช้เมาส์เดินทางเรามีโอกาสที่จะเจอ Nightmare Dungeon นั่นเอง ซึ่งถือว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นกิมมิคหนึ่งเป็นระบบหนึ่งที่ทำให้ Diablo เนี่ย เพิ่มความเป็น Open World มากขึ้นนั่นเองนะครับซึ่งถือว่าดีนะครับอ่ะแล้วเรามาดูอันที่ สี่ นั่นเองนะครับ อันที่ สี่ นะครับก็คือจะเป็นเหมือนกับ Open World พี วี อี แล้วก็ Open World พี วี พี Map นั่นเองนะครับ คลิปที่แล้วนะครับนัดได้พูดไปแล้วนะครับสำหรับอ่า Open World พี วี พี Map ก็คือเป็น Field of Hatred นั่นเองครับ วันนี้เราจะมาเพิ่มเติมเกี่ยวกับ พี วี อี Map นั่นเอง ซึ่งเหมือนกันเลยนะ แต่แตกต่างก็คือ พี วี อี ก็คือเพื่อนๆฆ่ากันไม่ได้ พี วี พี เพื่อนๆสามารถฆ่ากันได้ และคาดว่าของรางวัลน่าจะมากกว่ามั้ง อันนี้นะก็ไม่ไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับ ซึ่ง พี วี อี Map เนี่ยก็คือ Hell Tides นั่นเองก็คือเป็นการที่เราฆ่ามอนแล้วมอนจะ drop shard ให้เราและเรานำไปแลกของนั่นเองนะครับ น่าจะเป็นอย่างนี้นะ ซึ่งการแลกของนะครับ น่าจะคล้ายๆกับตอน beta ที่เราเหมือนกับทำ quest เสร็จทำ bounty เสร็จทำอีเวนต์เสร็จแล้วมันจะเหมือนจะเป็น drop แล้วเราสามารถที่จะเก็บได้แค่ ห้าร้อย อัน แล้วเราเอา ห้าร้อย ชิ้นน่ะไปแลกกับ เอ็น พี ซี ในเมืองน่าจะเหมือนกันเลยนั่นเองนะครับผมอ่ะแล้วเราก็มาดูนะครับอันต่อไปนะ อันต่อไปเพื่อนๆน่าจะคุ้นเคยอยู่แล้วนะครับก็คือเป็น Field of Hatred ซึ่งอันนี้ถือว่าเป็นไฮไลท์สำคัญที่ทาง Diablo สี่ ได้พูดไปตั้งแต่ก่อนที่จะเปิด Open Beta แล้วนะครับ ซึ่ง มันก็คือเป็น map PVP นั่นเอง ซึ่งเพื่อนเพื่อนๆสามารถฆ่าผู้เล่นได้กันเองครับ เราต้องมาดูนะครับ ถ้าสมมติแนว hardcore ตายแล้วตายเลย เราจะไม่ต้องเล่นใหม่แล้ว ถือว่าสนุกมากๆครับสำหรับ map นี้สำหรับคนที่เป็น PVP hardcore นั่นเองนะครับ ซึ่งเพื่อเราฆ่า monster เราก็ได้ shard เราฆ่าผู้เล่นกันเอง เราก็จะได้ shard เหมือนกันนะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะนำ shard นั้นไปแลกหรือสุ่มของนั่นเองนะครับ นัทไม่มั่นใจว่าอันนี้มันจะเป็นอีเวนต์แบบมีระยะเวลาใน map นั้นๆหรือเปล่า หรือว่า map นั้นมันเปิดตลอดเวลานะครับ อันนี้เราจำเป็นจะต้องรอดูอีกทีนะครับ เพราะใน beta ไม่มีเนาะเราต้องดูในตอน Open Beta ซึ่งนัทคิดว่าอันนี้เป็นกิมมิคอย่างหนึ่งที่ทำให้ผู้เล่นสายแบบ PVP อยากทดสอบ skill เหมือนได้เล่นแน่นอนครับอ่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ อันนี้ถือว่าเราจบเกี่ยวกับ Endgame Content ทั้ง สี่ อย่างไปแล้วนะครับอ่ะน่าจะสรุปอีกครั้งนะก็คือเป็นเหมือนกับเราหนึ่งนะครับ เราเล่นแคมเปญก็คือเนื้อเรื่องจนจบนะครับ และเราไปถึงประมาณเลเวลสามสิบ กว่าๆเราจะได้ไปที่ Cave Stone หรือว่า Cathedral Light of the Cave Stone นะครับ พอเราเคลียร์ตรงนั้นมันจะทำให้เราสามารถที่จะ increase หรือว่าเพิ่ม World Tier ได้นั่นเอง World Level ทำให้เหมือนกับ monster แล้วก็โลกยากขึ้น การที่เราจำเป็นจะต้องเล่น end game เราจำเป็นที่จะต้องเคลียร์ตัวนี้ก่อน และทำให้เราสามารถที่จะปลดล็อกเหมือนกับ Nightmare Level ก็คือทำให้ทุกอย่างยากขึ้นนั่นเองนะครับ ก็คือเป็น World Tier สามนะ พอหลังจากนั้นนะครับ เราจะมีอยู่ สี่ ระบบด้วยกัน สี่ ระบบก็คือ หนึ่ง Regular Dungeon นะครับ สอง Nightmare Dungeon นะครับ สาม Tree of Bounty นะครับ สี่ ก็คือเป็น Open World PVE และก็ PVP นั่นเองนะครับอ่าซึ่งอันนี้ก็คือเป็นเหมือนกับ สี่ key หลักนะนัทคิดว่าไม่มั่นใจว่ามันจะมีมากกว่านี้หรือเปล่า อันนี้เราจำเป็นจะต้องรอดูเพราะว่าในคลิปนี้นะครับเขายังไม่พูดถึงเหมือนกับ World Boss หรืออะไรเลย เพราะนัทไม่ไม่มั่นใจว่ามันเราจะมี World Boss แค่ตัวเดียวเหรอครับในการที่เราจะเล่น Diablo นี่ก็ต้องรอดูนะ อันนี้เขายังไม่พูดถึง Greater Rift เลยนะครับในการฟาร์มหลังจากนั้นหรือในการ challenge อันนี้ก็ไม่ไม่ไม่ได้เข้าใจระบบโดยโดยโดยแบบสมบูรณ์แบบแต่อันนี้ก็คือพูดในมุมมองที่นัทได้ฟังมาอีกทีในการเก็บเกี่ยวข้อมูลของนัทอีกทีนั่นเองนะครับ ถ้าผิดพลาดยังไงเพื่อนๆสามารถที่คอมเมนต์ได้ข้างล่างเลยนะครับอ่ะซึ่งอันนี้นะครับทางมาเทียสเนี่ยเขายังบอกว่าเนี่ยเขาได้สังเกตเห็น monster ที่มีหน้าตาเหมือนลีลิทด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆทราบนะครับ ก็สามารถที่จะเหมือนกับ spoil นัทได้ในคอมเมนต์เลยนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับ ไม่อยากรู้ว่ามันคืออะไรอยากจะเก็บไว้แล้วก็เล่นเนื้อเรื่องไปนะครับ โปรดอย่าอ่านคอมเมนต์หรือว่าทำเป็นลืมๆไปแต่สามารถคอมเมนต์ได้นั่นเองนะครับอ่ะและยังไม่พอนะครับมี potion ที่มากขึ้นซึ่ง potion ที่มากขึ้นนี้เราเห็นอยู่แล้วนะครับใน beta เนาะมันมีเพิ่มให้มาอยู่แล้วนะครับสำหรับใน beta นะ แล้วก็อันนี้เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับระบบสุดท้ายแล้วกันนะครับ ระบบสุดท้ายที่นัทจะพูดถึงนะก่อนจบนะครับ ไม่ได้พูดเกี่ยวกับระบบเขาเรียกว่าระบบ Combat หรือระบบ Farming นะครับ เรามาพูดถึงระบบที่น่าจะเป็นจุดที่เอ่อ Diablo โฟร์ Community แบบเหมือนกับน่าจะเหมือนกับเขาเรียกว่า มีข้อกังขามากที่สุดก็คือ Paragon System นั่นเองนะครับอ่ะสำหรับ Paragon System นะครับสำหรับ Paragon System นะ เราจะบอกได้ว่าก่อนก่อนเข้า Paragon เราพูดถึง Skill Point ดีกว่าครับ จากที่เราสังเกตมานะ ถ้าเพื่อนๆเห็นนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะโอเค เดี๋ยวเราเราไปถึงเดี๋ยวเปิดไปที่คลิปอ่ะสำหรับที่เพื่อนๆได้เห็นนะครับ เกี่ยวกับ Skill Point นะครับ Skill Point สูงสุดที่เราจะได้นะครับ เดี๋ยวเปิดให้ดูปุ๊บ Skill Point สูงสุดที่เราจะได้นะครับ จะอยู่ที่ สามสิบ บวก ยี่สิบสาม ก็คือ ห้าสิบสาม Skill Point นั่นเองนี่คือ Skill Point สูงสุดหลังจากที่เราเลเวลเต็มแล้วนะครับ ซึ่ง Skill Point สูงสุดเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถที่จะเหมือนกับ manage ได้เอง แต่มันไม่ใช่ตรงนั้นครับ ประเด็นคืออะไร ประเด็นคือการ refund cost นะครับ การ refund cost เนี่ยที่สูงมากนะครับ ถ้าเทียบกับเงินที่เราหาได้นั่นเองนะ เพื่อนๆคิดดูถ้าตอนนี้เพื่อนๆมีตังค์สองล้าน เพื่อนๆ refund หนึ่ง skill เพื่อนๆเสียไปแสนหนึ่งอันนี้ยังอัพ node ไม่หมดเลยถูกต้องไหม ซึ่งใน beta เนี่ยมีคลิปใน YouTube ที่หลากหลายยูทูบเบอร์หลายคนที่เล่นเหมือน Diablo มาแล้วได้พูดถึงว่าการที่เราจะเล่นหลาย ๆ บิวเราควรที่จะเล่นตัวใหม่ไปเลย คุ้มกว่าประหยัดกว่า ถ้าเทียบกับเงินหรือว่าโกที่เราได้ในช่วง beta นั่นเองนะครับ ซึ่งนัดคาดว่าน่าจะมีการเปลี่ยนแปลงในตอนเปิดจริงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเหมือนกับเรื่องเงินที่ได้ขึ้นหรือว่า refund cost ที่ลดลง หรือแม้แต่กระทั่งในการเพิ่ม save build มาให้เพื่อนๆ สามารถที่จะกดเหมือนกับ Quick Build แล้วก็ Preset แล้วก็สามารถที่จะเล่นได้เลยโดยที่ไม่เสียตังค์นั่นเองครับ ถ้าสมมติเป็นอย่างนี้ก็คือมันจะคล้ายๆกับใน World of Warcraft นั่นเอง อันนี้ก็ต้องรอดูนะครับ ซึ่งปัญหาอย่างเงี้ยใน World of Warcraft มันเคยมีเกิดขึ้นอยู่แล้วนะครับ และ Blizzard ก็คือแก้ไขโดยการไม่ต้องมีเงิน ไม่ต้องมีการเหมือนเสียค่า respec อะไรเลย สามารถที่จะ respec หรือว่า refund ได้ทันทีแล้วก็เล่นได้เลยนั่นเองนะครับอ่ะอันนี้ก็ต้องรอดูนั่นเองนะครับสำหรับเกี่ยวกับเรื่อง skill point แล้วก็ refund นั่นเองครับอ่ะรอดูแล้วก็อีกอันนึงนะครับเกี่ยวกับระบบ Paragon นะครับสำหรับระบบ Paragon นะครับเราจะได้ Paragon Point หลังจากเลเวลห้าสิบนั่นเองเกมนี้ตันที่ ร้อย นะครับถ้านัดผิดพลาดยังไงคอมเมนต์ได้ด้านล่างนะเลเวลตันที่ ร้อย นะครับแต่เราจะได้ skill point จนถึงเลเวลห้าสิบในหลังจากนั้นจะเป็น Paragon Point ก็คือเหมือนกับเป็นการเพิ่ม stat เพิ่มนู่นนี่นั่นเล็กๆน้อยๆ enhance หลายๆ อย่างทำให้เราเก่งขึ้นนั่นเองนะครับซึ่ง Paragon Point เนี่ยเราจะได้ สี่ Paragon Point ต่อหนึ่งเลเวลหลังจากเลเวลห้าสิบ ไป ซึ่ง ทั้งหมดแล้วนะครับ เราจะได้ Paragon Point สองร้อย Point เมื่อเราเลเวล ร้อย นั่นเองนะครับ ซึ่ง Paragon Point โน้ตแต่ละอันไม่น่าสนใจเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามันเพิ่ม stat แต่ละอัน ห้า นั่นเองครับ ไม่ว่าจะเป็นไม่ว่าจะเป็น Strength Dex อะไรแล้วแต่เพื่อนๆจำเป็นที่จะต้องอัพนะครับ ซึ่งมันเป็นเหตุผลที่ทำให้เหมือนกับ community เนี่ยอาจจะไม่ชอบเท่าไหร่เกี่ยวกับเรื่องระบบนี้นั่นเองครับ แต่ถ้าเราสังเกตดูดีๆนะครับ ใน Paragon Point นะครับ มันจะมี glyph นะครับ ข้างบนนัดนี่นะ มันจะมี glyph นะครับ บวกกับไอ้ Legendary Effect ที่มันเหมือนกับเพิ่มขึ้นมาในเหมือนกับ Equipment ของเรานั่นเองนะครับ ซึ่งคำนวณคร่าวๆแล้วนะครับ ซึ่งคำนวณคร่าวๆแล้วนะ ถ้าเราอัพ Paragon Point ไป สี่สิบ Paragon Point เราสามารถที่จะได้ Legendary Effect มา หนึ่ง อันนั่นเองนะครับอ่ะซึ่งอันนี้ทาง Matthias เขาได้คำนวณไว้แล้วนะ เพื่อนๆสามารถดูได้จากตรงนี้นะครับเนี่ยปุ๊บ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 นะครับก็คือพูดง่ายๆ สี่สิบ หาร สองร้อย ก็คือพูดง่ายๆ เพื่อนๆจะได้ ห้า Legendary Effect จากการที่เพื่อนๆอัพเลเวลจาก ห้าสิบ ถึง หนึ่งร้อย ฟรีนั่นเองเหมือนพูดง่ายๆเพื่อนๆได้ ใส่ชุดเพิ่มขึ้น ห้า ชิ้นนั่นเองนะครับทำให้เพื่อนๆสามารถเก่งได้แบบเวอร์วัง one shot เดินปุ้มป้ามปุ้มป้ามแน่นอนนะครับ อันนี้ก็คือ คือพูดง่ายๆ Paragon เนี่ยเหมือนกับถูกสร้างขึ้นมาเพื่อให้เราไปถึง Legendary Effect ได้เร็วที่สุดแค่นั้นเองนะครับ อันนี้จากการที่มาติอัสเขาพูดนะ แต่สิ่งที่เพิ่มขึ้นมาจาก Paragon Node ที่หลายๆ คนอาจจะไม่ได้สังเกตเห็นก็คือจะเป็น glyph นั่นเองนะ glyph เนี่ยครับ glyph มันก็คือเหมือนกับการเพิ่มเหมือนกับเพิ่มเอฟเฟกอะไรหลาย ๆ อย่างนะครับ เพิ่มความสามารถอะไรหลาย ๆ อย่าง ไม่ว่าจะเป็นเพิ่ม stat เพิ่ม skill เพิ่มอะไรหลาย ๆ อย่างในเหมือนกับส่วนนั้น ๆ นั่นเองนะครับอ่ะซึ่งเพื่อน ๆ อาจจะไม่สังเกตเห็นนะครับอ่ะสำหรับใครที่สังเกตเห็นก็บอกได้ ซึ่งมันจะมีเหมือนกับ glyph หลาย ๆ อย่างก็คือ Magic Rare แล้วก็ Rare อาจจะมี Legendary Glyph มาให้เพื่อนๆ สามารถที่จะทำให้เพื่อนๆ แบบ Mix and Match เกี่ยวกับ skill พวกนี้ได้ดียิ่งขึ้นถ้าเพื่อนๆดูจากเหมือนความสามารถถือว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆเลยนั่นเองนะครับ glyph ที่ติดอยู่กับใน Paragon Node นั่นเองนะ ถ้าเพื่อนๆแบบเขาเรียกว่าอะไร ถ้านัดพูดอะไรผิดไปนะ เพื่อนๆแก้ไขได้เลยนะครับ เพราะว่าอันเนี้ยนัดเหมือนกับ อ่าฟังแล้วก็ฟังแล้วก็เหมือนกับ translate มาก็คือเหมือนกับแปลออกมา แล้วก็เสริมในมุมมองที่นัดเข้าใจนะครับ แต่นัดอยากให้เพื่อนๆ stick ในอ่าเขาเรียกคำแปลอะไรที่มันเป็นความคิดเห็นของนัดนั่นก็จะพูดว่าเป็นความคิดเห็นของนัดเนาะอ่าซึ่งก็ถือว่า เป็นระบบที่เขาเรียกว่าเป็นระบบที่น่าสนใจพอสมควรนะครับ ถ้าเพื่อนๆดูแล้วตรงนี้ ถ้าเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถที่จะคอมเมนต์ได้ด้านล่างนะครับ ซึ่งนัดจะไม่เปรียบเทียบนะครับ Diablo สี่ กับ Path of Exile นะครับ เพราะว่ามันเป็นต่างเกมกันต่างข้อดีต่างข้อเสีย และก็ audience หรือว่าผู้เล่นเกมเนี่ยแทบจะแยกกันโดยสมควรนะครับโดยสิ้นเชิงก็คือ Hardcore กับ Casual นั่นเองนะครับ อันนี้ในมุมมองของนัดนะ แต่มันแค่อยู่ในเกมใน genre เดียวกันก็คือเป็น ARPG นั่นเองนะครับ ซึ่งทุกๆวันนี้นะครับต้องยอมรับเลยนะครับว่าเกมสมัยเนี้ยเกมเดียวกัน แต่มันไม่จำเป็นที่เราจำเป็นที่ต้องเล่นเล่นเกมเกมเดียว เราสามารถที่จะเล่นเกม สอง เกมด้วยกันได้ อย่างเช่น เพื่อนๆยังเล่น Ragnarok Classic เลย แล้วทำไมเพื่อนๆยังเล่น RO ROM ROX ถูกต้องไหมครับ มันเป็นเกมเดียวกัน เกมใน genre เดียวกัน แต่มันให้กลิ่นอายและความสนุกที่ต่างกันนั่นเองนะครับ สิ่งที่น่าจะไม่เปรียบเทียบก็คือการดราม่า แต่ใจจริงนะชอบดราม่านะ พูดจริงๆ แต่ยังไงเพื่อนๆก็สามารถที่จะคอมเมนต์ ได้ด้านล่างเลยนะครับว่าชอบหรือไม่ชอบยังไงนะครับสำหรับ Endgame Content วิดีโอที่ทาง Blizzard ได้ปล่อยออกมานั่นเองนะครับว่าเนี่ยคือทั้งหมดของ Endgame แล้วหรือเปล่า ถ้า Endgame ทั้งหมดมีแค่นี้มันจะเพียงพอไหมสำหรับการที่เราซื้อเกมไป มันทำให้เพื่อนๆประทับใจไหมก่อนที่จะเล่น มันทำให้เพื่อนๆเหมือนกับตัดสินใจได้ไหมว่าเราควรที่จะ pre-order Ultimate Edition หรือว่า Deluxe Edition หรือเราควรที่เสียเงิน ระดับแบบ สองพัน สามพัน กับเกมที่ End Game Content ที่เขามอบให้ณตรงนี้นะครับ อันนี้เพื่อนๆก็สามารถที่จะคอมเมนต์ได้ทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นคอมเมนต์บวกลบกลางอะไรได้หมดนัดรับฟังแล้วก็ตอบคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์นะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆถามสำหรับนัดนะครับ ถามสำหรับนัดนะสำหรับนัดนะ Diablo สี่ ถือว่าเป็นเกมที่เหมาะสมกับผู้เล่นที่ยังไม่เคยลอง ARPG หรือผู้เล่นที่ยังไม่เคยลองเกม ARPG ระดับตำนานอย่าง Diablo นะครับ นัดมองว่าเป็นอะไรที่เป็นจุดเริ่มต้นที่ดี และเป็นเหมือนกับ good direction ของทาง Blizzard ที่เขาลดความ hardcore ลงมาลดความ complexity อะไรหลาย ๆ อย่าง และทำให้เพื่อนๆเข้าถึงเนื้อหาของเกมได้ง่ายขึ้นนะครับ อันนี้มุมมองนัดนะสำหรับ Diablo Diablo สี่ นะครับ ถือว่าเป็นอะไรที่ดี อันนี้สำหรับนัดที่เคยเล่น เกมในแฟรนไชส์ Diablo เป็นครั้งแรกนะครับ แม้นัดอาจจะเคยได้เล่น ARPG Wolcen ใช่ไหม Undecember หรือแม้แต่กระทั่ง Lost Ark นั่นเองนะถือว่าทำออกมาได้ดีนะครับ ไม่ยากเกินไปสำหรับผู้เล่นใหม่ แล้วก็มันให้ความรู้สึก Open World ที่ดีมาก ๆ ให้ความรู้สึกของการเล่นเป็นกลุ่มเป็นทีม หนึ่งถึงสี่ คนได้โอเคมากเลยทีเดียวนะครับ หลังจากที่นัดได้ลองเล่น co-op ไปแล้วเนาะและ ก็น่าจะประมาณนี้นะครับในมุมมองของนัทแล้วก็เราก็ต้องรอดูนะครับ ถ้าเกมมันสนุกซื้อไปเถอะครับ ไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะครับ เพราะเกมสมัยนี้มันก็ราคานี้เหมือนกันหมดนะครับนัทคิดว่าถ้าเราเล่นใน beta แล้วเรารู้สึกสนุกนะครับ ซื้อไปเลยครับ ยังไงมันคุ้มค่าทุกนาที ทุกทุกบาททุกๆสตางค์ที่เพื่อนๆได้จ่ายไปแน่นอนครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับ End Game Content นะครับ เพื่อนๆสามารถที่จะคอมเมนต์ได้ด้านล่าง หรือเพื่อนๆอยากจะให้เหมือน Diablo สี่ นะครับ มีเพิ่มเติมอะไรยังไง หรือเพื่อนๆคิดว่า Diablo สาม Diablo สอง ทำได้ดีกว่าตรงจุดไหน เพื่อนๆก็สามารถที่จะคอมเมนต์ได้ด้านล่างเลยนะครับ แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้านะ ถ้าเพื่อนๆชอบคอนเทนต์อย่างนี้ก็สามารถที่กดไลค์กด subscribe ให้นัดไมโลได้ วันนี้นัดขอ ไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับผม